สวัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะหรือว่าช่อง YouTube รถไถพรวนดินรถไถพรวนดินค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปการใช้งานเบื้องต้นคันนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อ Mitsubishi นะคะรุ่น MM55 นะคะ คันนี้นะคะสามารถถอดโรตารี่ไปลากสาลี่ได้ด้วยนะคะ ระบบนะคะก็จะกลายเป็น6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะคะที่จริงก็จะเป็น3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะคะแต่ว่ามี low high เกียร์ด้วยนะคะตรงนี้จะเป็น low high เกียร์นะคะตรงนี้ low นะคะถ้าเราตบมาตรงนี้จะเป็น high ทันทีนะคะ ระบบกำเลี้ยวอิสระสองข้างนะคะ ตรงนี้ จะเป็นหมุนแฮนด์เราจะไปหมุนตอนที่เราสาดดิน แล้วก็ตรงนี้คือทำงานโรตารี่ข้างล่างนะคะแบบนี้จะไม่ทำงานค่ะดันไปข้างหน้าแบบนี้โรตารี่จะทำงานนะคะ ตรงนี้จะเป็นคลัตช์หรือว่าลูกเตะสายพานค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำแฮนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ดับในตัวด้วยนะคะ แล้วก็โช้คด้วยนะคะ พอรถติดแล้วก็ดันโช้คเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเดินหน้าเกียร์หนึ่งกันค่ะ นี่จะเป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เกียร์สองค่ะ นี่จะเป็นเกียร์สามนะคะ ไฮก็จะเร็วขึ้นนะคะ สามารถเอาไปทำสาลี่เล็กๆได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบหมุนแฮนด์กันบ้างค่ะ หมุนแฮนด์นะคะเอาไว้ตอนที่สาดดินยกล่องนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกเกียร์หันมาแบบนี้เลยค่ะ เวลาสาดดินยกกระบังขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ยกกระบังก็เหมือนเราจะเป็นแบบว่ากบล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสาดดินรอบช้าก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรอบช้าค่ะ นี่เวลาสาดดินรอบก็จะช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบเร็วกันบ้างค่ะ รอบเร็วเราก็กลับกล่องโซ่นะคะ แล้วคลายน็อตตรงนั้นออกนะคะที่มือ เวลาเราจะถอดโรตารี่ก็เหมือนกันนะคะ ถอดกล่องโซ่ออก แล้วก็จะมี สลักตรงนี้นะคะ นี่เราถอดสลักตรงนี้ออก แล้วก็ดึงน็อตตรงนี้ออกได้เลยค่ะ ก็จะถอดโรตารี่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าล็อกแบบนี้ให้มัน ให้หมุนโรตารี่ข้างล่างช่วยนะคะ อันนี้ก็จะได้รอบที่เร็วขึ้นนะคะ ก็จะได้คลิปเบื้องต้นเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ อาจจะมีพูดผิดไปบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ